สวัสดีครับ ผมท็อปจาก ulooktop นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าคู่นี้เลย นี่คือตัว Air Jordan วัน Low นะฮะ เป็นสี Yellow White หรือว่าเป็นสีที่เขาเรียกว่ามัสตาร์ดหรือเปล่าไม่มั่นใจหรือจะเป็นอะไรนะ อีกชื่อหนึ่งประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่ออกมาเมื่อปีที่แล้ว หรือว่าเออประมาณช่วงปีที่แล้ว แล้วก็ได้รับการตอบรับที่โอเคนะฮะ ถึงราคา resale จะไม่แรงมาก แต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ถือว่าตอนเปิดตัวมานี่ราคา resale นี่คือแบบเบาเบามากเลยสำหรับคู่นี้ เพราะว่าเป็นสีเหลืองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่แน่ๆ วันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่ามันเจ๋งมาก ด้วยความที่ Color Block มันเป็นเหลืองขาวนะฮะ แต่งตัวง่ายมาก ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ง่ายหมดเลย เรามาดู Material ของคู่นี้เลยดีกว่า คู่นี้เป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับผม เป็นหนังหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีขาวเห็นปะส่วนด้านข้าง swoosh นี่จะเป็นสีเหลืองแบบยาวไปหมดเลย เป็นสีโทนเดียวกันจนหมดเลยนะฮะ ส่วนข้างในจะมีความแบบสีเหลืองแบบเข้มๆหน่อย จะมีความแนวมัสตาร์ด แล้วก็ตัวโลโก้ Jumpman นะฮะ ที่ตรงลิ้นรองเท้าจะเป็นสีเหลือง นี่ก็คือตัว ลิ้นรองเท้าก็ใหญ่ๆ ข้างหลังก็จะเป็นสีเหลืองนะจ๊ะ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นด้ายสีขาว จะเป็นด้ายสีขาวถักมาสวยงามมาก เป็นคำว่า Air Jordan นะฮะ เป็น Wing Logo เออ เอาโซเป็นสีเหลืองเต็มแผ่น ส่วนด้านใน insole ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน คือแบบคู่นี้เป็นเหลืองขาวจริงๆ ราคาป้ายน่าอยู่ที่มัน สามพันหกร้อย หรือเปล่าประมาณนี้ผมว่านะ น่าจะก็คือราคาป้ายทั่วไปนะฮะ ส่วน resale ตอนนี้ก็ up ที่หมื่นกว่าแล้ว หรือว่าบางที่อาจจะหาได้ในราคาที่ประมาณสัก แปดเก้าพันประมาณนี้ฮะ ถือว่าราคา มันยังไม่แรงเกินกว่าตัวอื่นที่แบบ up หมื่น ตัวนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะต่ำกว่าหมื่นเหมือนกันนะ ไซส์รองเท้านะฮะผมแนะนำให้บวกเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ดีกว่า เผื่อเอาไว้ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมันกว้างๆกว่ามันน่าจะ work กว่านะครับผมสำหรับคู่นี้ก็จบกันแล้วกับตัว Air Jordan วัน Low สี Yellow White นี่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์เขียนคุยกันได้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาแบบสั้นๆ วันนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย